4 นี่ trading ละก็คือเฉยๆนะคนปรับประมาณการไม่ค่อยปรับด้วยบางทีปรับลงด้วยซ้ำแต่ว่าโอ้ สัญญาณเทคนิคมันมาว่ะแสดงว่า trading ได้ส่วนใหญ่เป็นหุ้นปั่นนะฮะโซนนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ดู เดี๋ยวก่อนจะเข้า ส่วนสุดท้ายคือการกลยุทธ์ที่เรียกว่า market neutral นะครับ เอาเรื่องของ stock selection ก่อน ตรงนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ก่อนที่จะเบรกน่าจะบ่าย 3แล้ว นะครับ
ตัว quadrant เมื่อสักครู่เนี้ครับ คืออย่างโซนที่มันอยู่ใน buy ครับจะบอกว่าไอ้ตรงนี้มันถูกอยู่ใช่ไหมครับแต่จะบอกมันได้ไหมว่าโซนเนี้ยหุ้นตัวไหนที่มันตกในโซน buy
อ๋อ โมเดลนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอย่างที่ผมบอกไปคือเป็น weekly trade คือสั้นมากนะฮะ weekly นี่ความหมายผมคือสั้นแล้วนะบางคนสั้นสั้นมากก็คือ 1 วันหรือครึ่งวันนะแต่ความหมายผมคือ weekly นี่ถือว่าสั้นละนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าถูกหรือแพงแต่บอกว่า ตลาดจะเล่นมันนะครับพูดง่ายๆคือตลาดจะเล่นนะนักวิเคราะห์จะเล่นนักวิเคราะห์มองว่าพื้นฐานดีเลยปรับประมาณการขึ้น แล้วก็ตลาดรับรู้มันด้วยนะครับตลาดรับรู้ว่าตัวเนี้ย มันดีนะ มันมีข่าวบวกนะนักวิเคราะห์ปรับประมาณการขึ้นนะ เชื่อถือได้นะ คือตก quadrant ที่ 1 ก็คือ trading สั้น 3 วัน 5 วัน ครับ
ครับท่านใดมีคำถามในส่วนที่บรรยายก่อนหน้านี้ครับ สามารถสอบถามยกมือได้นะครับเดี๋ยวจะส่งไมค์ให้ครับ
ถามว่าอยากเบรก
มีท่านหนึ่งครับผม
คือถ้าเกิดว่าไม่มีบทวิเคราะห์เราจะทำไงครับ
คำว่าตัวบทวิเคราะห์หมายถึงไอ้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวต้องบอกว่าผมอย่างที่บอกฮะคือเพิ่งกลับมาจอย KGI อีกรอบตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพยายาม work กันขึ้นมาอีกรอบ นะครับ อันนี้คงต้องขอรอเวลานิดนึงนะครับกำลังปรับเปลี่ยนข้างในอยู่นิดนึงคือตัวผมกำลังพยายามพัฒนา product พวกนี้ขึ้นมาอีกรอบนะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเจอหุ้นที่เทคนิคมาแต่ว่าบทวิเคราะห์ไม่มี
อ๋อเขาบทวิเคราะห์ไม่มี ก็จะตกข้อนี้ฮะคือ trading
ครับ
คือเทคนิคมาแต่ว่า fundamental อาจจะไม่ support จะตกข้อ trading เนี่ยฮะ
คือเราก็ trading ตามนั้น
ใช่ครับก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องของการระมัดระวังนะquadrant ที่ 4 trading อย่างระมัดระวังแล้วกันอันนี้คือ trading อย่างมั่นใจหน่อย แปลง่าย ครับ
มีเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ
อยู่ปตท fundamental มันก็ดี ทำไมราคามันลงจัง
อ๋อคุณพี่เขาถามว่าปตท fundamental ดีทำไมราคาลงจัง อันนี้ผมคงตอบไม่ได้ครับ คงตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์กลยุทธ์แล้วก็ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์ที่ดูหุ้นกลุ่มพลังงาน อันนี้ขอข้ามไว้นิดนึงครับผมต้องรอถามพี่ กิตพงษ์แล้วกันเป็นคนดูกลุ่มพลังงานมาก่อน เฮ research นะครับ
ที่คือพอดีผมเคยดู research ของบางค่ายครับที่ทำเป็น quant เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีหุ้นอยู่ในแต่ละ quant เนี่ยเยอะมากเลยแล้วไม่แน่ใจว่าในลักษณะแบบนั้นเนี่ยคือมันจะมี timing time frame ในการลงทุนที่ยาวนานกว่า
บางค่ายนี่คือ SCB ป่ะครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ผมขอข้ามไม่พูดถึง นะเป็นนายเก่า เป็นนายเก่าครับ เป็นนายเก่าที่สคริปต์นะ
ได้ครับ นอกรอบ
นอกรอบแล้วกันครับ
ว่าเจอหุ้นตัวหนึ่งมันอยู่ใน quadrant เดียวกัน10ตัว
ก็
แนะนำยังไง
ต้องใช้วิจารณญาณเลือกทีนึงอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างตอนที่ผมออก paper ไปเนี่ยอยู่ quadrant ที่1 5ตัวเงี้ยผมก็ต้องกลับมานั่งดูละ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน ข้อหนึ่งคือหุ้นมันขึ้นแรงเกินไปแล้วหรือเปล่ามันจะถูก overbought มันจะเข้าข่าย overbought หรือเปล่า ถ้าเข้าข่าย overbought เนี่ยก็ไม่แนะนำ เวลาเลือกใน paper ผมจะเลือกอีกทีนึงว่าน่าจะเอาตัวนี้นะตัวนี้นะเพราะว่าเหมือนกับนักวิเคราะห์ในฝ่ายเราก็ confirm ว่าเฮ้ยมันดีจริงแล้วก็ราคาหุ้นยังมี gap ของ valuation อยู่คือยังไปได้นะฮะอันนี้ต้องเลือกกันอีกทีครับ
ของพวกกองทุนที่ใช้ fundamental เป็นหลักมากมากเท่าไหร่เพราะว่าเทคนิคผสม
มันแล้วแต่กองนะครับ บางกองเนี่ยนโยบายการลงทุนจะไม่เหมือนกันเท่าที่ผมสัมผัสมานะฮะถ้าผมสัมผัสมาเลยเนี่ย ไม่รู้ยกชื่อกองได้หรือเปล่า อันนี้ปิดไมค์แล้วกันนะครับ ปิด record แล้วกันนะครับ